คลิปนี้มีคำหยาบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ได้
มึงใส่ผมกูนี่แฝดอะแฝดอะ ใส่ผมผู้หญิงอะ
เออ แม่งมันเกรียนนะ <laughs> ชิบหายเกรียนจัดเลย แล้วเมื่อกี้กูเห็นแม่งเปลี่ยนกระทะหายไปเหมือนกัน
เห็นละ
วันนี้คนเด็ดกากเกมมิ่งจะมาเล่นเกมมา PUBG mobile เฮ้ยมึง ลงไหนลงไหนลงไหน ไม่ต้องอายก็ได้ พูดไปเลย
พูดบ้านนอนเนื้อ ที่เกมหรอกเพราะเกมจะโดนด่า
ลงนี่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 แป๊บ นั่นอะไอเวนทำไมปักหมุดไม่ได้วะหมุดดิ
พี่กูด่าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย นี่กูไม่พูดไอ้สัตว์ ด่า ไอ้พวกไอ้สัตว์เนี่ย
เออเอ้าไม่โดดอ่ะ โดดดิ เออ ลงไหนลงไหน
โดดให้ นี่ไงโอ้ ว่าพี่โทร เอาก็ได้นะโอ้โหจะไหนเนี่ย
โอเคกูเลิกติดตามละ ไอ้เวนกดไม่ได้กดไม่ติดเน็ตกากเกมมิ่ง เน็ตแม่งกากชิบหายเลยเวรกรรม อัดคลิปอีกแม่งก็แบบลำบากเลยตอนนี้กู อูซี่มา
จริงแล้วโคตรโถในเหี้ยอย่างนี้แม่งลำบากเลยนะเราจะพูดแล้วก็ลำบากถ้าพูดแล้วแบบ
เออจริงจริง scope ของเรา scope ของเรา ได้แล้วได้ scope แล้ว ยังดียังดี อย่างน้อยก็มี scope ดีกว่าไม่มีเว้ย เอ้าไม่เสือกใช้กระสุน9 มม โอเคอูซี่ไม่เอา ไป ลูกซองไม่อยากเล่นเล่นลูกซองไม่ถนัด เหมือนเจอคนว่ะเหมือนเจอคนเหมือนเจอคน เฮ้ยระวังระวังระวังแถวนี้มันเหมือนจะมีคนเว้ย เรื่องเล่นจริงจังหน่อยเพื่อน อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยมีคนมามันเคยมีคนมาตรงนี้เว้ยกัง เฮ้ยมึงฟ้าหมดยังแถวนั้นอะฟ้าหมดยังนะ กังฟ้าหมดยังแถวนั้นอะ
หมดแล้วเพื่อน ต้องพูดชื่อจริงไม่ได้
ไอ้เหี้ยแม่งของเกลี้ยงเลยมึงไอ้เวนไม่เหลือของอะไรให้กูเลย
พูดชื่อ ไม่ต้องพูดชื่อเล่นก็ได้
ไม่เหลือส้นตีนเหี้ยอะไรให้เลย
ไม่ต้องพูด
เออ เอาวะ ไม่ถนัดเล่นลูกซองอะไรวะเกม PUBG อะ เล่นลูกซองแล้วแม่งแตกบ่อยเพราะว่าไอ้นี่ เป็นคนที่ไม่ถนัดลูกซองอย่างยีอย่างแรงเลยอะ เฮ้ยเสียงปืน อ๋อเสียงเท้าเสียงเท้า เอาวะมันลืมเก็บของข้างบนอีก กูโดดูโดยาวเลยเพื่อน ล้นของยาวเลย สโคอิส เน็ตกากโคตรเลย เน็ตแม่งยังกากเซ็งเลย แล้วแม่งอัด
เน็ตเก้า
โอเคปิดไมค์
เน็ต9 บาท
โอ้แม่ง
ที่กูไม่อยากพูดเพราะอะไรไหมเสียงเหมือนไอ้เนี่ยเด็กเกรียนเด็กกระโปรงอะ
เออ เฮ้ยอย่าไปหาดิเวน เจน AR เนาะสลับเดิม ไม่มีสโคปไม่มีสโคปเว้ย เฮ้ยมีสโคปแบ่งบ้างไหม อันนี้มีสโคป ไม่มี บาแลก วันนี้ก็ ฟาร์มยาไปฮะวันนี้ยังไม่เจอคน เจอคนเมื่อไหร่ก็ต้องฆ่า ครับ พูดเหี้ยอะไรกูเนี่ย อันนี้มีคำหยาบนะครับ อย่างนี้ละ คนเหรอ นั่งเจอคนเหรอเอาเพื่อนน็อกเอาซะละ เพื่อนน็อกเอา
รีบมานี่หน่อยดิ
อะไรอะไร อะไรอะไร
อยู่นิ่งๆนะ
ไอเด็กเหี้ยไอสัตว์กูรู้ ออกไป ไอเด็กเวน อุ้ยเหี้ยกูเจ็บสัตว์ เล่นเหี้ยมึงเนี่ย โอ้ยเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ย อย่า โอ้ยอยู่เหี้ยแม่ง ไอเด็กเหี้ยไอสัตว์ เอาแล้วกูถอยไปมึงปาระเบิดไฟเหรอนะ
เออใช่
มึงนี่มันเด็กเหี้ยจริง โอ้โห และยากูก็ไม่มีด้วยนะ มึงเอ้ย หาทำคอนเทนต์ดีมึงอะ น้องผิดยา ยาผิดตัว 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 เฮ้ยเจอคน จะแตกไหม
หนึ่งสองสาม test หนึ่งสองสาม test ได้ยินปะ ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน ได้ยินได้ยิน เทสเสียงอะไรตอนนี้เหรอคนมา เมื่อกี้เห็นผู้หญิงวิ่งไปตรงนั้นอะ เออตกใจมึงไงชิบหาย ผู้หญิงผมดำ ผมน้ำตาลหรือเปล่าวะ ลืม ไหนวะ แล้วกูเปิดมาทั้งหมดนะ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เขาน่าจะเป็นใครก็ได้เมื่อกี้เห็นนะหรือว่ากูตาฝาดวะ ใครเห็นไม่เห็นกูย้อนคลิป
เปิดไมค์ทั้งหมดแล้วก็พูดว่าหวยอะไร สัตว์
เราจะฟาร์มกันตรงนั้นกันก่อนนะ เมื่อกี้ใครเห็นไม่เห็นก็
ทำคลิปไม่ใช่หรอเพื่อน
ย้อน
ทำคอนเทนต์เร็ว
คอนเทนต์เหรอคอนเทนต์ ลืมเปิดไมค์ชิบหาย คอนเทนต์คอนเทนต์ก็ได้ นั่นเพื่อคอนเทนต์ ไม่มีอะไรจะ cast เกมไง
ไอ้เหี้ยเปิดไมค์ทั้งหมด พูดอะไรก็ได้ที่แบบมันกวนๆหน้า
ไอเดียจนปัญญาโคตรเลยมึงเอ้ย ไอเดียจนปัญญาระดับแอปแดก คือแม่งไม่มี
กูแค่คิดคอนเทนต์
ไอเดียคิดเล่นเกมอะไรไม่ออกโบ๊คโปรโตคอลว่ามีคอนเทนต์ได้ทำที่อะไร ปล้นธนาคารคิดออกอย่างเดียวและแม่งเกมนี้ก็แบบ เป็นเกมเดียวไงคิดไม่ออกคอนเทนต์ก็มาใส่หัวPUBG ก็ได้ว่าแต่แม่งพออัดปุ๊บนี่โคตรแหลกเลยเหี้ย
คอนเทนต์ไม่ทำกันบ้านร้อย ร้อยปึก
กูไม่ทำสายแบบนั้นกูทำแอนิเมชันกับไอ้นี่เว้ยมึงเข้าใจได้ผิดหรือเปล่าวะ เฮ้ยเจอของว่ะ งั้นเจอของดีเวน
มีระเบิดให้ไหม
ไม่มีมีไหนอะ
กูว่านะในทีมเราไม่มีใครเป็น
เฮ้ยทุกคน
ไม่มีใครเป็นประเทศไทยเลยเอ้ยไม่ใช่มีคนไม่ใช่มีไม่มีคนไทยในทีมเราดิ
ใช่
มีมึงกูเนี่ยคนไทยเนี่ยแฮร์รี่กับฟูมี่เนี่ย
ปล่อยมันพูดไปก่อนเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ระเบิดไปอัดหน้ามันจะล้างแค้นล้างแค้น มันคือการล้างแค้นนะ ต้องเข้าใจ นะทุกคน นะ <laughs> ล้างแค้น ได้เวลาล้างแค้นละเฮ้ยก่อนล้างแค้นกำจัดไอ้เปรตนั่น ก้างระวังระวังระวังนะระวังระวัง เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ มันอยู่หลังบ้านอยู่ข้างๆบ้าน เฮ้ยมันยังไม่หมดมันยังไม่หมดเว้ยกูว่ามันยังไม่หมดหรือเปล่าวะ แล้วกูแม่งเสือกไอ้เด็กเหี้ยแม่ง สัตว์ ไม่ใช่ระเบิดเว้ย
ระเบิดควันนะรู้จักปะเพื่อนสโมกอะสโมกอะ
สโมกไอ้เหี้ย
อย่าหลอนอย่าหลอนอย่าหลอนครับ สงสัยน่าจะเมารถเมาเรือเมื่อกี้นี่นะ
โอ้ยเหี้ยแม่งโดนตัวเองสัตว์ ไอ้เด็กไอ้
เมาเรือเหรอเพื่อนเมาเรือเมารถเหรอ
มาเอายาให้กูหน่อยดิมียาไหม
เมาเรือเพื่อน
ตั้งไงวะ ไม่มีคนไม่มีคน
เมาเรือ
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย ไม่มียาดีว่ะ ต้องการยาดีๆเขียวๆอ่ะ ป่าเหี้ยอะไรวะ ยาฮิวแบบนี้อีกแล้ว ยาพาราให้กูแดกเองสิ ยาพารากระป๋อง เฮ้ย
อย่าพูดมากแตกไปซะอ่ะเดี๋ยวกูให้
เออแบบเนี้ยต้อง
เอาไม้กวนหนึ่ง
การแบบเนี้ยต้องการแบบเนี้ย
ไม้กวนหนึ่ง
เค
ตัด
แป๊บกูกำลัง
นิ่งไหมเอาไหม
เอาไป
เก็บดิ อ่ะเก็บ
มึงให้หมาอะไรอยู่เองไอ้เชี่ย
เอาไป
สัส
เดี๋ยว
เอ้ยถ้าเกิดมีศัตรูมามองอยู่แบบมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัส
หาคอนเทนต์ไง
เออนี่ไหม ป้า
มึงรถมาเหินมัน หารถมาเหินมันเนาะ
ศัตรูเหรอมึงเล่นเหี้ยอะไรกันอยู่ใน เฮ้ยมึงมีเหรียญไหมมีเหรียญไหม
ตองปั่นมันก็ยังทำตัวตุ้งตองเขาพูดง่ายๆ
เออ เฮ้ยมึงพูดถูกวีเวน เฮ้ยเข้าวง
มึงเคยเห็นหมีป่ะไอ้
เฮ้ยเข้าวงเข้าวงไว้เข้าวงเข้าวง
ที่มันนี้เนี่ย
เหลืออีก3 วิมันจะ
เป็นวิดีโอในมีมอะ
วงมันจะมาแล้ว ระวังด้วยระวังระวังไอ้สองคนข้างบนนี่แตกแล้วเนี่ย
อยากให้ของเอาไป
คนล่างหลุด
อะไรอะ
คนล่างหลุดเอ๊ะ PUBG แม่งคนหลุดบ่อยจังวะ แป๊บ คลิปนี้ยาวอ่ะเพื่อน
นะ
โอ้ยไม่เหมือนคลิปอื่นเลยวะคลิปนี้ยาวคลิปนี้ยาว
ได้ได้ยาวๆได้เลยได้เลยมึงขอยาวๆใช่ไหม
เออ
กูหาคอนเทนต์ให้กูเป็นเจ้าแม่หาคอนเทนต์ เรียกว่าเจ้าพ่อเลยก็ได้
เฮ้ยข้างหลังของกูขอสโมกมาไปเลย
โอ
แฟดนี่หว่า
้
คิดอะไรออกได้แล้ว หาเรื่องปิดไหม ก้างอยู่ไหน ก้าง
เอามา
ก้างก้างก้าง
นะ
เดี๋ยวมานี่ก่อน เจอกระเป๋าสองเจอกระเป๋าสองเอาไหม
แป๊บ
เจอเป๋าสอง
มีแล้ว ไม่ต้องมีแล้วมีแล้ว
นี่หรอ มึงใช้ลูกซองอยู่ไหม ใช้ลูกซองอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย
ใช้ กระสุน A5 ก็แล้วก็
นี่ไปไหนน่ะ เฮ้ยเข้าวงเว้ยเข้าวงเข้าวงเข้าวงวงบีบแล้ววงบีบแล้ว
กระสุนไม่มีเว้ย
เข้าวงเว้ยเพื่อน
กำลังหาคอนเทนต์อยู่
แล้วแม่ง
หาคอนเทนต์อยู่ มึงว่าถ้าเปิดเทอมนะว่าหาคอนเทนต์ได้เยอะแน่
จริง
แต่กูเตรียมคิดคอนเทนต์ให้มึงเลย โดยเฉพาะเลย
โอเคกูวิ่งไวเพิ่มนะหน่อยว่ากูไปกินยาชูกำลังมา คาราบาวไม่ใช่
ยาแก้ปวดของกูไปไอ้สัตว์เลยไม่มียาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่คาราบาวคาราบาวใช่ชาพ่อมึงรีบขึ้นรถ
Get in the car.
นี่บัตรคืออะไรวะ
บ้ามึง ไม่โอ้โหวงบีบมาแล้ววงบีบมาแล้วทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยยังไกลเลย เซ็งเลยว่ะเพื่อนรถแตกแล้วมั้ง
ไม่ทันก็ตายหารถดิ
หารถอยู่
หารถดิมัน
แป๊บหาอยู่
บอกมันแรงขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บหาอยู่หาอยู่
กูก็หาอยู่เหมือนกันกูวิ่งหาอยู่เนี่ย
วิ่งหนีวงไปด้วยเนี่ย
เนี่ยดูดิมันแรงมาก มันแรงขึ้นเรื่อยๆเข้าใจปะ
เห็นเลือดลด
กูเจอรถแล้วเดี๋ยวไปรับ
เห็นเลือดมึงลดเรื่อยๆเลย เฮ้ยมึงพันยาก่อนพันยาก่อนเวนพันยาก่อน เชี่ยพันยาก่อนมึงอะ
เรารู้แล้วกูพยายาม
เฮ้ยกูใก
เก็บเงียบหน่อยครับไอ้เหี้ย
ล้วงแล้วกูใกล้วงแล้ว ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย ไม่ กูแตกไหมเนี่ยมาแล้ว โอ้เชส
แตกมีรถมีรถ
ชิบหาย
มึงแตกไหมมึงอ่ะ
ไม่ โดนกูแล้วโดนกูแล้วโอเคกูยังไม่เท่าไหร่มึงอะดิ
มีรถปะ
มึงไป AFK ตรงกลางวงเลยอะมึงวิ่งเลยมึงวิ่งเลย ไม่ต้องพันยาแล้ว
มึงมีรถไหมกูถามแค่นี้
กูกำลังหาอยู่ไม่มีเลยสักคันทำไมโชคไม่ดีเลยวะ
นักเรียนปัญญา ทีเลยนะมึง
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ต้องกูรถสองคันเลย
เอ้ยมาเลย
วิ่งหน้าแม่งเจอเลย
มาเลยมาเลยมาเลยขับรถมาเลย
สองคัน
โอ้
เดี๋ยวไปเจอกันที่ โซนกันเล่นนะเพื่อน
อย่าไม่ต้อง เฮ้ยระวังคนนะตอนนี้เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยคนเหลือ25กับ2คน อีก2คนแม่งหลุดไปแล้ว2คนบนแม่งหลุด แล้วก็ตายด้วยเออตาย
Marked a location.
ระวังไว้เพื่อน เราต้องไล่ที่หนึ่ง
เดี๋ยวไปหาคอนเทนต์กัน
แล้วมึงก็อย่าหาเรื่องชนขับรถจนระเบิดแล้วก็ตายแบบโง่แล้วมึงอะ อันนั้นคือตายโง่นะ คอนเทนต์ไม่มีใครดูนะแบบนั้น <laughs> แต่ด
ไมู่มองต้อง
เพื่อ ดูขำๆ
ไปหาคอนเทนต์ของฟังก็มันแบบน่าดูเลยแบบ นอกจากหาคอนเทนต์ที่มันเรียนมา ไม่อยากไปของ
ว่าแล้วกูขับรถกูทำไมกูชอบกดยิงปืนฝั่งขวาวะ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายอะ ตรงฝั่งซ้ายอะ เฮ้ยระวังคนนะ มันช่วงกลางวงแล้วนี่เอ้ยจะกลางวงแล้วอะมันช่วงริมวงแบบเนี้ยคนเยอะนะ เจอ AK รอไว้ก่อนเลย AK มันไกล เฮ้ยฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน กูยังมีแค่หมวกหนึ่งกับเกราะหนึ่งอยู่เลย ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เชี่ยปืนอย่างดังเลย วิแหลกจังวะรายงานแม่งเลยเฮียแล้วผู้เล่น วิแม่งแหลกจัง
เพื่อนไอ้เกมเนี่ย
แตกไปดี แตกไปดี
นี่เพื่อน
เฮ้ยรถใครวะเสียงยังกระตดเลยเหี้ย แหลกแล้วไง
ติดนะเพื่อน
ก็เก็บมึงได้ละกัน
มันแหลกอ่ะมันไม่แหลกดีที่มันติด
เออ
มันบั๊กมึง นี่มาหาคอนเทนต์แล้ว ดูดิ
อ่าฮะ แล้วส่งที่อะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยแตกไอ้เวน มันเจอเพื่อนมากูมองไม่ได้ระวังเลยเหี้ยแตก
เอาตายแล้ว
ตายแล้ว
นั่งเล่น
กูฝากความหวังไว้กับมึง ที่หนึ่งไว้เพื่อน เฮ้ยข้างหลังข้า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 งซ้ายซ้ายซ้าย แจม เฮ้ยโอ้ ที่เป็ด
ข้างหลังข้างหน้าก็มาไอสัตว์
กูบอกมาแล้วข้างหลังมึงด้วยอ่ะกูบอกไปแล้วใช่ไหมเฮ้อะไม่เป็นไร ได้คอนเทนต์นิดนึง
ไอ้ถ้ายิงข้างหลังก็โดนข้างหน้าโดนข้างหน้าก็โดนข้างหลัง
โทษเหี้ยไม่ได้อ่ะไก่กันเองไอเวนไก่กันเอง ไม่เป็นไรติด